สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มากินหยังก็จะแก้ว ยายแก้วมากินแกงเปิดหน่อไม้อีกแล้วจ้า แล้วก็มีหยังมาติ มีมัน มีข้าวจี มีกล้วยปิ้ง อยากกินน้ำข่อยบ่ไหนบ่ ถ่ายรูปกันบ่แม่นเบ่งหยังเด้อเบ่งหน้าอืดอลัดบ่แม่นเด้ เบ่งถ่ายรูป นี่ เห็นบ่เจ้าอยากกินบ่ล่ะ ให้ข่อยถ่ายอีกสักรูปกันเด้อ หมดเวลาพอดีไม่ต้องได้กิน มาแกงเปิดหน่อไม้จ้าพี่น้องจวดจวด เห็นบ่เนี่ย มันเห็นบ่พี่น้อง <laughs> กินยืดเวลาไปเด้อพี่น้องเด้อเบิดพอดี อันนี้อะไร พริกไทยดำคือเก่า พริกไทยดำยายแก้ว จวดจวด แกงหน่อไม้จ้ายั่วๆเลย แซ่บเลิศ พริกไทย แกงค่อยอ่ะเผ็ด คำใหญ่ๆกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันไปยัง เบิ่งข้าวจีข่อย กล้วยปิ้ง มัน กินข้าวเช้า แซ่บๆ อาหารยังไงอร่อย ไม่ค่อยไม่ ข่อยพากินข่อยบ่ได้พากินอันพวกเนื้อสัตว์ใหญ่ๆดอกจ้ะเป็นปลาเป็นพวกเนี้ย บ่แม่นบ่ดีเด้อดีเนื้อสัตว์เอาโปรตีน แต่ยายแก้วบ่ได้พากินเอง ยายแก้วบ่ได้พากินเองแต่พี่น้อง พากินแต่แนวนี้ แนวเอง แกงเห็ดแกงขี้เหล็ก ทอดไข่ แกงปลาดุกต้มปลานิ้นนึงจ้ะ <coughs> มากินต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้ข่อยจะติดคอตาย ข่อยกินอันนั้นกากพริก โอ้ย อร่อย กากตะไคร้ไหมพี่น้อง ต้องกินแบบ กินแกงปลาก็ต้องค่อยๆ กินแกงนี่ก็ค่อยๆ โอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ พริกไทย พริกไทยเขียว พริกไทยเขียว พริกไทยดำ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดอะไรไม่รู้เนาะ แล้วตักให้ดู มันลื่น ตักบ่ติดเลยเนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อีกคำหนึ่ง เอาน้ำใส่ลึกๆ กินคำใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ คำหนึ่งเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ เก้วตาพากินนะเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ บ๊ายบาย